มาตรฐานมาตรฐาน ปลดมาซื้อนี่ เฮ้ยสิบกิโลผมตัวนี้ไม่ได้ตัวโลขึ้น
โอ้ย เอาไปขายตลาดนัดได้อเพิ่นสั่ง
ธรรมดาเลยนี่ สั่งขาดว่าเท่านั้นละ
ปลาโถกระสังพังนี่กระสังไงใส่
สั่งเขียวเด้
สั่งไงเด้
ปัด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 ตบปลาปลาปลาพี่น้องปลาปลามื้อนี้มัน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  ในกระสังนั่นเด้
เอาขึ้นยังไงเอาใส่ถุงปุ๋ยบ่
ยกบ่ได้มันสิแตกต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่เด้นั่น
แต่ซุ่มนี่ใส่ถุงปุ๋ยบ่คือใส่นี่เลย
บ่ได้ยกขึ้นมาก่อน
ผุนกระสังหนึ่งพี่น้องบ่แม่นหน่อยๆครับ
ต้องบ่ได้เอาอันนั้นโฟมมาใส่เนาะ
หึ บ่ได้โฟมมาใส่ดิ
อืม
หากินไก่พี่น้องยี่สิบโล ออกจากหอพักมา
โอ้ลากไปฟังพุ่นเลยคนนั้นอยู่ของทางเจ้าครับ
น้ำก็บ่เลิกปานใดใครอยู่เนาะ
ลากไปฟังพุ่นเลย
นี่ครับ นายพันสามคนพี่น้องมื้อนี้ คุณครับทางพุ่นสิบสอง
ดากหมันยังบ่ได้ลงได้นี่
ครับ ด่างมันคันเดียวลงอีกอยู่ โอ้เสียงป่าไหมบัวบัวอยู่ มันต้องเอาไปใส่ขางพุ่นเนาะเลาะขางป่าหญ้าเลยบ่ต้องกลางขวง
อืม
สาวอยู่กันกลางมันบ่ได้นำแฮง
ใส่ตัดน้ำเฮ้ย
ไปตัดน้ำรถ
ใส่ตัดน้ำเลยเห็นบ่
ฮะ เออเจ้ากลางก้อนค่อยจะซื้อมองไปทางข้างพี่
น้ำบ่เลิกพี่น้อง บ่ไปหยังดอกเจ้ากลางไปโลดกลางเจ้าก็ดึงไปพุ่นมาทางนี้ค่อย ฮื้อไปข้างพี่ก็ได้ นี่ครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ บรรยากาศโอ้มาไก่นี่นี่เกือบฮอดจางหัวพุ่นนี่เนี่ย
โอ้ยพี่การคือเงียบแล้ว
มาตะนานโถเกือบฮอดจางหัวพี่น้องครับบรรยากาศของน้ำ กำลังสุ่มยิงมันทางหนึ่ง ผมนี่ก็ไม่ได้ลงน้ำหรอกครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจ กลางดางต้องกลางอ้อมป่าหญ้าแบบนี้ ครับพี่น้องเพิ่นจะอยู่ในป่าหญ้าฟังพุ่นครับฟังพุ่นจะเป็นป่าหญ้าแล้วก็จะเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นลืบเป็นลืบเป็นลิงเข้าไปป่าเพิ่นจะไปอาศัยอยู่ในหันหลายครับ ทางพุ่นครับจะเป็นป่าหญ้าแต่ฝั่งนี้จะจะบ่เป็นป่าหญ้าหลายฝั่งนี้จะเป็นโขดหินครับพี่น้อง ครับ บ่ฮอดบ่ ปลดแล้วแต่เปียก
ฮอดนะฮอดแต่ว่า
น้ำมันพัดไปได้เลยเป็นตรง
พัดมันปิดไป
เพราะว่าเขากลางขวางน้ำบู๊ป่าในป่าหญ้าพุ่นแล้วจะดึงไปรถ เจ้ากลางให้มันสุดแล้วก็ดึงไปพุ่นละไปมัดไว้ป่าหญ้าซื้อพุ่นละ เป็นยังไงหัวหน้าอย่างนี้คือยุงแท้ <laughs> จาก คือบ่สามัคคีกับคนกลางแท้มองอันนี้
ใช้ใส่มองกันดีวะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการหาอยู่หากินวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องในประเทศไต้หวันครับนี่ครับ ก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับวันหยุดครับพี่น้อง ดีกว่าซื้อกินเพราะได้ประหยัดตื้มกันไปครับพี่น้อง ปลาซื้อเพิ่นกะโลละเป็นร้อยนะครับอยู่นี่ ปลานิลนะครับถ้าหากินเองก็ หากินเองก็คือว่าประหยัดไปได้หลายบาทเลยครับพี่น้องได้กินหลายคาบเลยหาได้หลายก็ได้หลายครับเก็บไว้ แต่ว่าการหากินในประเทศไต้หวันเขาก็ต้องเบิ่งคลองน้ำครับพี่น้อง
ด่างมาในปาทิตเลยนี่
ปลาติดแล้ว เดี๋ยวครับพี่น้องปลาติดแล้วเอาเดี๋ยวไปใส่ปลาได้แล้วท่านครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องมาหันก็เลยโยนเนี่ยใส่ปลาไปให้บ่าวเปียกครับเพิ่นว่าจะไปปลดด่างคือว่า ด่างเพิ่นไปบ่ฮอดฟังนะครับ ก็เลยจะปลดออกก็สิไปอ้อมมาฟังพุ่นถือแล้วครับพี่น้องตัวนึง นี่ครับ ปลดแล้วปลดแล้วเดี๋ยวก็ลากไป ถือแล้วตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับก็ต้องแบบนี้แหละหาอยู่หากินครับพี่น้องก็ประหยัดไปได้หลายบาทนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งพร้อมกันหากินในประเทศไต้หวันของน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็บ่ได้แพงครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งเอาว่า ของใดที่ว่าน้ำสะอาดบ่นะครับพี่น้องสกปรกบ่มีสารเคมีหลายบ่จังซี่นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าจะเห็นของน้ำก็จะลงไปหาเอามากินโลดบ่ได้นะครับพี่น้องก็ต้องเบิ่งต้องถามคนเก่าเพิ่นครับพี่น้อง ปลดบ่ได้บ่ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่เห็นบ่น้อน บังครับบังเห็นบ่ตัวใหญ่สองตัวบ่หัวหน้าเปียก โอ้หลายตัวบ่แม่นสองตัวแล้วพุ่นน่ะ
มองถ้าไปใช้อยู่
ใส่มองกันได้ไปใส่อยู่ปลดเลยมองหน่อยผมว่าเอามองใหญ่พอแล้ว <laughs> ครับภาพก็จะสั้นๆจังหน่อยครับพี่น้องเพราะซูมไปผมไม่ได้ลงไปในน้ำครับพี่น้องพุ่นปลา ปลาติดเต็มแล้วนั่นตัวเกือบโลพุ่นต้นน่ะ ปลาครับพี่น้องตัวเกือบโลครับแต่ละตัว ติดติดใกล้ๆกันเลยปลาพุ่น ตัวเกือบกิโล โอ้ติดหลายตัวต้นหัวหน้าเปียก ก็ว่าจะกู้ไปใส่ทั้งหญ้าป่าทั้งนี้เต็มแล้วยากเลย เอามองสิบหาไปใส่รถไปย่างกันคางหญ้านะกันตัวใหญ่ปะเนี่ย เนาะ รอดบ่ บ่ซุ้มซุ้มที่ว่ามันดินบัวบัวอยู่ในหญ้าไหม มีแต่ป่าใส่สิบสองหลายบ่ พุ่นครับพี่น้องติดแซวสะครับพี่น้อง โมเมนต์หน่อยๆครับปลา พุ่นครับ แป๊บเดียวครับพี่น้องแค่ว่าไปกู้เอาด่างซื้อก็ได้ไปสามตัวแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวค่อยรุ่นน้ำกันดีครับพี่น้องว่าจะได้หน่อยได้หลายสำใดครับพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ การหาอยู่หากินนะครับชีวิตวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับพี่น้องต่างแดน แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอยู่ประเทศไต้หวันครับ พุ่นครับทั้งนั้นสะอ่อนหลายทั้งนั้นเพิ่นว่าพุ่นอยู่ในป่าหญ้าบัวบัวอยู่เพิ่นว่า นี่ปลาหยาบัวบัวอยู่ แต่ว่าเบิ่งแล้วปลาสิอยู่ใส่ประมาณแปดขีดถึงโลขึ้นนะครับพี่น้องอยู่นี่ หลายครับพี่น้องแปดขีด แปดขีดถึงโลขึ้นหลาย นี่ครับเพิ่นอยู่ในป่าหญ้าตอนนี้บัวบะบัวบะบัวบะอยู่ แต่ว่าทางนี้ก็ปลดไปปลดไปได้หาหกตัวแล้วพี่น้องคุณครับ กู้ด่างไปก็ปลดไปน้ำได้หาตัวหกตัวแล้ว นี่ครับ จะดึงคือว่าจะดึงน้ำมันไหลพัดไปเรื่อยครับพี่น้อง จะดึงเอามองกลับมาพี่ครับบัดเนี่ยเอากลับมาไว้ข้างป่าหญ้ามันครับพี่น้องมีตัวตัวใหญ่ป่า ใส่แปดขีดโลวูพุ่นหางตีน้ำเว่อเว่ออยู่ทั้งหน้าอีก ผมว่าถ้ากู้ด่างไปนี่แค่ว่ากลางไปสุดซื้อครับพี่น้องกลางไปสุดแล้วก็กู้ ได้ว่าต่ำกว่าประมาณสิบกว่าตัวได้ครับผมว่า นี่ครับ ปลดป่าอย่างเดียวเลยด่างน้อยนี่กลางขั้นได้กลางเลยครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าจะได้หน่อยได้หลายสำใด หาอยู่หากินมือนี้นะครับพี่น้องครับบ่าวหลิวบ่าวเปียกนะครับกับมากันหาคนครับพี่น้อง
โอ้
อีกสองคนบ่โพดฟัวโพดฟัว
โอ้ ยกลางซ้ำนี่เลยเนี่ย
เสาเสาเสาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ ยเอาหยังมองหน่อยเดี๋ยวลงมาอย่างเดี๋ยวนี้นึง
เอามองน้อยขึ้นเอามองน้อยขึ้น บ่ผ่าน
ประธานในกลางจะถิ่มมองเลย
เบิ่งพี่น้องถิ่มมองไว้สิยกขึ้นไหมลูกปลาหลิว
โอ้ ยมึงดูนี่
<laughs> โอ้ยถิ่มมองไว้ซื้อเป็นสิบ
ท่านมุนโอยะอยู่
คันมุนยะนี่ครับพี่น้องปลาโอ้ย มาฐานมาฐาน ปลดมาซื้อนี่เนี่ย เฮ้ยสิบกิโลผมตัวนี้ไม่ได้ตัวโลขึ้น
โอ้ย ธรรมดาเลย สั่งขาดว่าเท่านั้นล่ะ
ปลาโถกระสังพังนี่กระสังเงยใส่
สั่งเขียวเด้ สั่งไงเด้
ปัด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 ตัวปลาไหม
มาจับไปก่อนจับไปก่อน
เทส เอาจะมาให้
จับมา ฮะ
แน่น้อยจะรับผิดชอบมองได้บัตรให้เจ้าฮะ
พี่น้อง ตัวปลา
รับรับผิดชอบปลดน้องหน่อยปลาหน่อยให้ผมหน่อยเด้อ
มองนี่จะไปปลดแต่ก็เฮ็ดจะเจือได้
มัดมัดมัดขึ้นมา
มองนี่
เดี๋ยวผมหาตีนก่อน
บ้านนี้เอาด่างสิบห้าไปลงบ้านเนี่ย
เอาหาตีนก่อนวันนี้
โอ้ โอ้ป่าน้อยกับปลดใส่แน่ตากแห้งตากแห้งเลยกว่า
โอ้สิปลดให้อยู่
หุบมองเลยฮะ
พี่น้องปลา โลขึ้น
ไม่น้อย
ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
จะรับผิดชอบมองเลยนี่ได
เออเอาเจ้าคือบ่มัดมาให้ค่อยเนี่ย
มัดอะไรมันหือบ่ได้บ่เห็นบ่นี่หุบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้ก่อน
เอาปลาลงก่อน
เอาปลาลงก่อน
เจ้าเอานี่ไปมัดนี่
<laughs> นี่ปลาพี่น้องเอ้ย
มองค่อยขาดหมดเลย
ปลาบ่เป็นตัวน้อยๆนะพี่น้องมื้อนี่พุ่น
บ่บ่ถ้าบ่ปลดทันมัน
ขาดเบิด
มันดินขาดเลย
มันดินขาดเลยเหลือมองอะ
มันป่าบ่แม่นป่าขี้ตมป่าอันดินแห่
ปลาปลาขี้ปลาหิน
อืมป่าหิน
ปลาหิน มันแห้งพร้อมหมุนตัวขาวงามเลย พุ่น อืม
อันนี้ก็เศร้าคนได้นี่
เสาก็โตแล้ว
<laughs> นี่มันเศร้าคนได้นี่
อืม อืม
ที่ว่าได้นี่
ขาดอยู่บ่ละเซกแล้วบ่
ผมมัดไว้แล้ว
เช็คแล้วพุ่นมันแล้ว
อันที่ขาดมัดไว้แล้ว
บ่แม่นว่าเอาลงไปลอยข้างดากบัดนี้พุ่น
เพราะมันปลาคอบ่ออกดอก
มีแต่ตัวเป็นโลนะป่านะ
มองมองโลเนาะ
เทเทรถบ่ได้บ่ครับนี่
ไม่ได้มันหย่อน
โอ้มันย่อน อืม
มันขอนก่อนโพด
พุ่นน่ะตัวงามครับ
มีแต่มองโล
นี่คันรุ่นนี่แม่นอยู่นี่ปลาดังสิบสองนี่รุ่นนี่แปดขีด
ไว้โรงงานได้ไหมลูกพี่ป่าไปยืน อู้น่ะ
พุ่น
ลูกพี่มาเบิ่งฝากกันนะพี่
ตายไปยืนอยู่เทิงหมู่
พุ่นพุ่นพุ่นอันนี้ทิมไว้ซื่อๆ <laughs> อันนี้ทิมไว้ซื่อๆบ่ได้เก็บครับมองหน่อย มันหลายโพด
ฮะ
บ่บ่บ่ปล่อยเราไม่ติดมอง
มันปล่อยบ่ได้แล้วเฮาขึ้นไปนี่มันก็ตายแล้วนี่
ให้เราปลดให้เพิ่นนี่นี่ปลดปลา
เออเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปปลดข้างบน พุ่น
ปลดนี่ได้นี่ใจนี่ก็ได้นี่
อืมพี่น้องเอ้ยขนาดทิมไว้ตัวฟังซื่อๆนี่พี่น้องเนี่ย เออประมาณสามเมตรทิมไว้กลางบ่แล้ว
ปลาตะเพียนก็บ่อยู่
เอาเบิดแล้วบัด
เอา หาเสียงมามัด
หาเชือกก็มัดไว้ครับพี่น้องบัด
ไปเจ้าของต้นมะกะถินนี่นะ
นี่นี่นี่
ปลาตัวนี้เกือบล้น
ล้นแล้วพ่อใหญ่นิ่งปล่อยหลายตัวละ
ว่าอยู่ปล่อยปลาจากตัวแล้วตะน้องนี่ โอ้ผุนยกโซ่ดู เต็มกระสังพี่น้องเอ๋ย
ตัวนี้มันเป็นโอ้ตัวนี้ตายบ่เนี่ย
ตายบ่น่ะ
ตายแล้วมันโดนเนาะ
โอ้
โอ้มัน
น้ำมันร้อนน่ะ
น้ำมันร้อนน้ำมัน
แข็งตายสองตัวสามตัวแล้วบัด
ตายก็เอาไปตัวสิทิ้งอยู่สมบ่
ทางนี้น้ำมันร้อนเอากลับนี่
เอากลับน้ำตัวตาย
น้ำมันร้อนทางนี้หาบ่น้ำบ่เย็นคือทางบนเพราะ
อืม
น้ำเหม็นพร้อมเลยนี่
น้ำมันบ่ไหล น้ำมันบ่ไหล
น้ำบ่ไหลช่วงนี้
อืม
อืมแต่ตัวใส่โลใส่โลตายตายหลายตัวอยู่
เอาเราจะเบิดเลย
มันฮ้อนเนาะ
ดันออกเลย ต้นหอมเลยต้นหอมเลย
ต้นหอม ปลาปลาปลาพี่น้องปลาปลามื้อนี้มัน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 ในกระสังนั่นเด้
เอาขึ้นยังไงเอาใส่ถุงปุ๋ยบ่
ยกบ่ได้มันสิแตกต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่เด้นั่น
เอาซุ้มนี่ใส่ถุงปุ๋ยบ่คือใส่นี่เลย
บ่ได้ยกขึ้นมาก่อน
ผุนกระสังหนึงพี่น้องบ่แม่นน้อยๆครับ
ต้องบ่ได้เอาอันนั้นโฟมมาใส่เนาะ
หึ บ่ได้โฟมมาใส่ติ
อืม
โอ้มองตัวนี้มองตัวนี้ อืม พุ่นน่ะปลาดเบิ่งตัวนี้ดู
ใส่หยัง
ปลาตัวใหญ่ครับ
หัวหน้าไปไปป่าจะตายเมื่อไหร่
มีแต่รุ่นโล
ป่าตายแล้ว เร็วเร็วเร็ว
โลโลกลัวเลย
น้ำอยู่เลย เออ
โอ้ทางนี้น้ำมันร้อนนี่เบิ่งเนี่ย
น้ำมันฮ้อนน้ำมันฮ้อน
ทางผู้น้ำมันเย็นร้อนพัด
ตายแล้วไปไงตายแล้วนี่
ปลาใหญ่ตายแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น
ก็ดีละ
ปลานิลโลกลัวดิเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้อันนี้ดังออกเขาใส่อันนี้เนาะ
ใช้ลูกว่ะ
ตัวเกือบโลถึงบ่
เออ
เอาดังออกดังออก
อันนี้มียังนี่นี่
ปลาน้อยปลาน้อย
โอ้ตายเบิดแล้วนั่นเท่าไหร่น่ะ
ตายเบิดแล้วบ่เหลือ
เออยำดอกไป
ออกจะดัง
เอาสอบใส่ไหม
ยกขึ้นอยู่บ่หัวหน้าเปียกนี่ยกบ่หนู
บ่ขึ้นดอก
พุ่นน่ะ สามสิบสี่สิบโลบ่อยู่ ยกบ่ขึ้นแล้วเพิ่นว่า หมันๆครับพี่น้องมื้อนี้หมันๆอื้อหือ มีแต่ตัวงามเลยปลานิลมื้อนี้
เนี่ยสะถ้าผมมาใส่น้ำขังน้ำไม่ใครอยู่ได้ปล่อยยังเจอ
พุ่น ป่ามีแต่รุ่นตัวละโลละโลเลยป่าพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆครับ
ตากห้องคนละวะ
ตากของก็ได้ตัว นี่ครับคุ้มค่ากับมาไก่เพิ่นว่า ทางนี้ทายออกพี่น้องบ่ไหวมันยกบ่ไหวต้องแบ่งออกเป็นสามพูด พุ่นป่า บ่แม่นตัวน้อยๆโอ้ตัวนี้โซดูตัวนี้โซดู ปัดตัว โลกลัวโลกลัว ที่ใส่สอบเดียวเลยบ่เนี่ยหรือว่าสิคัดออก แต่ก็ต้องใส่สอบไปแล้ววะเนาะนึกถึงบ่เลียวเห็นตัวปลาเออ
เออมันก็ถือง่ายไหม
มันมีสามซอบอยู่
ที่เอามาอีกแบ่งออก
ใช้ซอบเดียวบ่ได้ได้พันเดียว
มันหนักอืมแบ่งสามสอบเลยพี่น้อง โพดโพยหลีพุ่น
ผมไม่ได้เราผมก็ได้กูหัก
ปลา ปลาตัวนี้ก็ใหญ่ครับตัวนี้ก็ได้
วันนั้นเขากินเบียร์แล้วเขามาตากแดด
ตัวไหนใหญ่ครับไปแล้วว่าตัวใหญ่ครับ
เฮ้ย
ก็มีตัวใหญ่หลายตัวอยู่ป่ามีแต่รุ่นนี้ล่ะ
นี่ดิเห็นไหมคุณเออ
เออมีแต่รุ่นนี้รุ่นโลโลกว่านี่ล่ะหลาย โลโลกว่าประมาณนี้ครับพี่น้อง ถือว่ามาตรฐานครับพี่น้องมันมันมือนี่ สามสิบโลขึ้น อาจจะหลายก็หันก็ได้ครับคาดการณ์ซื้อสามสิบโล คาดการณ์ซื้ออันนี้สิประมาณนี้ครับพี่น้องมือนี้ก็จะพากันกลับแล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาหาอยู่กับประมาณสองชั่วโมงนะครับหาปลาก็ถือว่าหมันครับพี่น้องมื้อนี้หาอยู่หากินได้อยู่ประมาณ ได้อยู่ประมาณสามสิบโลขึ้นคิดว่าพี่น้องมีตัวใหญ่ตัวละโลนะครับ ขึ้นน้ำเบิดทุกคนแล้วครับ มันหมันครับพี่น้องหาปลามาน้ำกันหาคนครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ผมไม่ได้ลงน้ำนะครับอยู่ข้างบน <laughs> นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอกลับก่อนแล้วนะครับพี่น้องจะเก็บของจะกลับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ การหาอยู่หากินใน ประเทศไต้หวันก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เขาก็ต้องเบิ่งว่าหมู่ใดหาได้บ่ได้นะครับพี่น้องน้ำสะอาดบ่สะอาดก็ค่อยมาหาครับพี่น้องแต่ว่าบ่อนี้ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องปลา มันหมานเลยครับพี่น้องมันหมาน มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องตัวละเป็นโลเลย
ไหลไงก็หนีได้มันนะ
ใหญ่กว่านี้บ่หลุดบ่
มันน้ำมันแห้ง
โอ้น้ำโอ้น้ำมันแห้งมันเลยออกบ่ได้
คนยังเอาไปอยู่นะ
คนออกบ่อยู่น้ำแห้ง
คนยังไป
ปลาดันออก <laughs> นี่ครับพี่น้อง
คนยังไปน้ำน้ำไหม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับก็จะขออนุญาตเก็บของนะครับพี่น้องจะกลับบ้านแล้ววันนี้ ครับ สุดท้ายนี้นะครับน้อยโคกลางก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศจะพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ
ปลาเลยฮะ
หลายแล้ว นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาครับ กลับจากหาป่าครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาประเทศไต้หวันครับพี่น้อง เขากำลังงามแตกก่อครับคันแทนาทำด้วยคอนกรีตครับพี่น้อง ถือว่ามาตรฐานครับบ้านเพิ่น ครับสวนเกษตรข้างทางครับพี่น้อง